โอ้ย สวัสดีพี่น้อง หนาวจังเลย มีลมด้วยล่ะวันนี้น่ะ ลมวอยๆ เฮ้ย แดดออกแต่ว่าหนาวพี่น้อง ยังลมวอยๆ อยู่ มื้อนี้เลยไปหาหมอ เดือนนี้มีนัดสามนัดนะคะ วันนี้หมอเบาหวาน เดี๋ยวไปแล้วหมอสิว่าจั่งใดอีกเนาะ แต่มื้อนี้แม่น้อยต้องรับยาเบาหวาน วันนี้ต้องรับยาเบาหวานมาด้วย เย็นจ้อยๆ พี่น้องเอ้ย เย็นเย็นเย็น เรียบร้อยพี่น้อง การพบหมอ หอบยา ลืมเอาถุงมาใส่ คันสิซื้อถุงก็พอกระเทิน ถือขึ้นบ้านนะคะ วันนี้สำหรับผลตรวจเบาหวานดี แล้วก็บ่มีโรคอื่นแทรกซ้อนในตอนนี้นะ เท่าที่ตรวจเลือดแล้วก็เช็คทุกสิ่งทุกอย่าง ความดันของเลือดดี แล้วก็ไขมันในเลือดดี เบาหวานควบคุมได้ดี น้ำหนักตอนนี้หมอบอกว่าบ่ให้เอาลงอีกนะคะ ให้อยู่ประมาณนี้ ระหว่าง 65 ถึง 67 นะคะ ให้อยู่ประมาณนี้ 65 67 ถือว่าโอเค ถือว่าควบคุมร่างกายได้ดี แล้วก็กินยาต่อไป แล้วก็ควบคุมตัวเองให้ได้ดีแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วมันจั่งสิบ่มีโรคอื่นมาแทรกซ้อน ในตอนนี้บ่มีโรคอื่นที่แทรกซ้อนแล้วสำหรับเบาหวาน ถือว่าแม่น้อยควบคุมได้ดี จัดการมันได้ดี เอา ถ้าพ่อใหญ่มาเปิดรถนะคะ ส่วนยาเบาหวานก็ยังกินปกติ มื้อนี้รับยาเบาหวาน แล้วก็ไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ยาโรคซึมเศร้าเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาแม่น้อยรับ ส่วนมากจะรับพร้อมกัน แต่ยามันสิหมดบ่พร้อมกันดอก ถ้ารับล็อตใหญ่ก็คือประมาณนี้ ถ้าจ่ายเต็มก็สิหลายอยู่ค่ะ เป็นพันนะคะ แต่พอดีแม่น้อยรักษาอยู่ในระบบการรักษา แล้วก็อยู่ในการรักษาที่ต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นค่ายาก็เลยถูก มันมีส่วนลดค่ายา แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการรักษาอิหยังต่างๆ แม่น้อยก็บ่แน่ใจ แต่ว่าหมอบอกว่าถึงตัวยามันสิแพงก็โอเค เพราะว่าแม่น้อยกินยาแล้วก็อยู่ในโครงการรักษาที่ต่อเนื่อง ค่ายาก็เลยแบบได้ส่วนลดตลอดนะคะ นี่ค่ะ จริงๆ แล้วยาเบาหวานนี่แพงค่ะ แรกๆ เอานี่แพงมาก พอตอนหลังๆ มา พอเฮากินตลอดๆ ยาก็ลดลงนะคะ ค่ายาก็ลดลง แล้วก็ส่วนยาซึมเศร้าก็ถือว่าบ่แพงมาก นึกว่าสิบ่เปิดให้ ส่วนยาซึมเศร้าก็บ่แพงหลายนะคะ ถือว่าโอเค อันนี้ก็คือส่วนลดแล้วเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 200 กว่าโครนค่ะ 200 กว่าโครนก็คิดเป็นเงินประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ สำหรับยาสองอย่าง สามอย่างนะคะ มีซึมเศร้า เบาหวาน แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดเนาะ ยาล็อตหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณ 3 เดือนเนาะค่ะเนาะ ยาหนึ่งล็อตได้ 3 เดือน เพราะว่าแม่น้อยกินอย่างละเม็ดละเม็ด เรียบร้อย โอ้ย ดีใจ พ่อใหญ่ยิ้มเป้ยเลยว่าผลตรวจออกมาโอเค บ่มีปัญหา ทุกอย่างโอเค ดีใจมาก พร้อมจะที่เดินทางแล้ว ใส่เบลต์ก่อนบัดนี้ อ่ะ มาลุ้นกันต่อ วันพุธมื้อนี้ วันศุกร์มาอีกนะคะ วันศุกร์มาโรค นี่ค่ะ บ่ากับแขนนะคะ ข่าวดีอีกอย่างก็คือยาเบาหวานกินลดลงนะคะ จากที่กิน 2 เม็ดเนาะ ก็ลดมาเหลือเม็ดหนึ่งตอนนี้นะคะ วันนี้หมอให้ลดแล้วนะคะ ยาเบาหวาน 1 เม็ด อันให้กินตอนนี้ ให้กินมื้อละครึ่งเม็ดแค่นั้น แล้วหมอก็บอกว่ามีโอกาสที่จะได้หยุดยานะคะ มีโอกาสที่จะได้งดยาเบาหวาน เพราะว่าถ้าควบคุมแบบนี้ได้ ควบคุมตัวเอง ควบคุมการกิน ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ปกติเนาะ ควบคุมความดันทุกอย่างเฮ็ดให้ได้แบบนี้ แม่น้อยเฮ็ดมาปีหนึ่ง ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าจาก 1 ปีเนาะ ใน 1 ปีนี่ ที่แม่น้อยเฮ็ดมาเกี่ยวกับเบาหวานนี่ รู้สึกว่าได้ผล สุขภาพก็ดีขึ้น น้ำหนักลดลง การกินยาจาก 2 เม็ด จาก 2 เม็ดก็เหลือเม็ดหนึ่ง บัดนี้มื้อนี้หมอให้กินครึ่งเม็ดแล้วนะคะ ให้กินแค่ครึ่งเม็ด คือเป็นการแค่ควบคุม ถ้าสมมุติว่าในระหว่างนี้ไปนี่ 3 เดือนอีก 3 เดือนกับ จากนี้ไป 3 เดือนหรือ 6 เดือน จาก 3 เดือนแล้วหมอสิเอิ้นแม่น้อยมานัดมาเช็คอีกเทื่อนึง แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะกินอีกไประยะหนึ่ง แล้วก็ให้หยุดยาเบาหวานเลยนะคะ ข่าวดี ข่าวดี เป็นข่าวดีมากๆ เพราะว่ากินยาแทบจะแทนข้าวแล้วพี่น้อง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอยู่ที่ระเบียบวินัยของเฮานำนะคะ ว่าเฮาสิตั้งใจสู้บ่ เพราะว่าเบาหวานนี่มันก็สามารถกลายพันธุ์ แล้วก็สามารถมีโรคอื่นแทรกซ้อนได้เนาะ เพราะว่าแม่แม่น้อยก็เป็นเบาหวานเริ่มต้น ต่อมาก็หลากหลายโรค สุดท้ายก็อำลาเฮาไปโดยที่หมดทางรักษานะคะ เบาหวานนี่มันแม่น้อยได้จากกรรมพันธุ์ แต่ว่าเบาหวานบางตัวก็บ่แม่นกรรมพันธุ์ จักสิฟังอันใด จักสิเชื่ออันใดแน่ แต่จริงๆ แล้วในการที่เฮาค้นหรือเฮาตรวจตัวเองเฮาตลอดเวลา แล้วก็ไปหาข้อมูลใน Google หรือว่าหลายๆ อย่าง มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่ามีพลังในการที่จะเอาชนะโรคให้ได้เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเกือบ หรือว่าถือว่าชนะมันก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเฮาสามารถควบคุมทุกอย่างได้ดี แล้วก็ต้องมีวินัยแบบนี้ตลอดไปนะคะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน สู้ๆ ให้กำลังใจกันตลอดเด้อค่ะเด้อ นี่จะบิล แม่น้อยจะได้ส่วนลดเห็นบ่
Du behöver möjligen inte Medicin, de är bra.
มัน måste han sa den äta som de sa พ่อใหญ่ว่าอันมันเบาหวานดีขึ้นแล้วก็บ่ต้องกินก็แม่นอยู่แต่ว่าก็ต้องกินตามหมอว่าก่อน แม่น้อยสิได้ส่วนลดต่อเดือนเห็นบ่คะมันมีส่วนลดต่อเดือนค่ายา ยาก็ได้มาห้ากระปุก อันนี้ไขมันในเส้นเลือด ไขมันในเลือดกินเม็ดหนึ่งปกติ อันนี้เป็น ต้องเบิ่งชื่อยาก่อน อันนี้ซึมเศร้ากินปกติค่ะ ซึมเศร้ายังปกติ110เท่าใด สองอย่างมันเป็นสองอย่างรวมกันเนาะ117มิลเมกหรือmg นะแม่น้อยอ่านบ่ถูกอันหนึ่ง37.5อันหนึ่ง75กินบวกกันสองอันมันก็สิเป็น100กว่า นะคะ ยาตัวเดียวกันแต่ปริมาณบ่คือกันมันก็เลยมาคนละสี ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นไขมันในเส้นเลือดยังกิน ไขมันในเส้นเลือดอันกินเม็ดหนึ่งปกติแต่ว่าเบาหวานก็ให้กินเม็ดหนึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเค เบาหวานให้ข้อยกินเม็ดกินมื้อละครึ่งเม็ดคือให้ข้อยหลายแท้หมอ คือสั่งให้สองกระปุกพู้นกินอีกปีหนึ่งพู้นตั่วนี้ แต่ว่าหมอว่าตามหมอว่าล่ะค่ะเดี๋ยวกินล็อตนี้หมด ประมาณ3เดือนเนาะล็อตหนึ่งก็สิได้3เดือนเพราะว่ามัน105เม็ด แล้วหมอสิไปตรวจอีกเทื่อหนึ่งว่าสิให้หยุดยาหรือให้กินครึ่งเม็ดต่อไปอีกสักพักเนาะตามพี่น้อยแม่น้อยได้บอกในอัน นี้ค่ะ Blodfett แต่ก็คือไขมันในเลือด ยังกินเม็ดหนึ่งเท่าเดิมอยู่แต่ว่าผลทั้งหมดทั้งมวลก็ถือว่าโอเค โอเคลงตัวเลยนะจ๊ะโอ้ยดี ดีใจก็เลยไปซื้อโดนัทมา Äta choklad eller?
Va?
Äta choklad eller bara macka?
Jag tar macka, kaffe, ägg.
I morse inte ät?
Nej.
อ๋อถามเพิ่นมื้อเช้าบ่ได้กินบ่ บ่ซั้น
Jag trodde jag skulle komma hem tidigare. Men,
อ่ะกินซะซั้น